จะมีสักกี่ครั้งที่พวกเขาเหล่านี้จะมาเจอกันได้ พบกับการต่อสู้สุดมันจากตัวละครสองค่ายสุดโด่งดังใน Marvel vs Capcom ทรี เกมมันก็ออกสักพักแล้วทำไมเพิ่งลงขายใน Steam วะไม่เข้าใจจริงๆ <coughs> ขอไหว้ทุกท่านเลยตอนนี้เราอยู่ในเกม Marvel vs Capcom สาม เออประมาณนั้นยังไงขอมาลองเกมนี้เป็นโหมดหลักเลยละกัน arcade จัดไป
Marvel versus. Capcom three.
แล้วเออ
That's right,
แล้ว
the third chapter.
คือ
The superheroes are all here.
คือ
Who will rise to the top?
เออ มึงจะบ่นอะไรมากมายชิบหาย จะเห็นได้ว่าที่ให้เลือกตัวเนี่ยพูดได้ว่าหาตัวละครเลย เยอะมากแล้วทางซ้ายเนี่ยจะเป็นของ Capcom ขวาก็ของ Marvel ผมรู้จักไม่กี่ตัวหรอก ดูก่อนซิว่าเล่นตัวอะไร อ่าผมเลือกดันเต้เป็นตัวแรกแล้วก็ลองสตอมเอาค่าย Marvel บ้าง คลุกคลีกันไปเขาเรียกเคล้าผสมปะโถเอ้ยมีซีโร่ด้วยเดี๋ยวนะ มีซีโร่แล้ว ไม่มีเอ็กซ์วะ ห้าไม่ได้ซีโร่อ่าตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมการประชันกันระหว่างทีมดันเต้สตอมซีโร่กับกัปตันอเมริกาดอแมมมูแล้วก็ไอตัวกลางนี่ชื่ออะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรไม่สำคัญเราต้องมาดูการต่อสู้ก่อนนี่ combo ของดันเต้นี่โอ้โหเหมือนถอดมาจากเกม Play ทูต้นฉบับของเขาเลยเออมึงยิงอะไรวะเนี่ย คนเขารู้หมดว่ากด combo มั่วนี่อุตส่าห์แอบไปซ้อมหลังไมค์แล้วนะเนี่ย โอ้ยยิงไม่โดนพี่น้อง แต่ว่า combo อืมโอ้โห บอกเลยเนี่ยฝึกมา combo เนี่ยไม่ได้กดมั่วเลยนะโอ้ดันเต้นี่โหใช้ได้ตอนนี้เราเจอกับกัปตันอเมริกานี่ซัดเข้าไปดิ โอ้ยเซต combo นี่จำฝุดๆโอ้ยโดนโล่ไวเบเดียมกระแทกปาก สลิงมาเนี่ย มีท่า Get Over Here เหมือนของอ่าสกอร์เปียนใน Metal Kombat ด้วยโอ้มัวแต่พูดชิบหาย มา ทำให้ตายอ่าหนึ่งโอ้โหมาเป็นชุด โคตรดีอ่ะ เป็นท่าไม้ตายที่กดง่ายด้วยนะเนี่ย ตอนนี้เจอกับดอแมมมูเรายังใช้ดันเต้แค่ตัวเดียวเท่านั้นยังไม่ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเลย ซัดก็โอ้โหดอแมมมูเดี๋ยวนะ ซัดซัด combo แบบ basic ก่อนนี่ท่านี้เป็นตำนานนะเว้ยดูเหมือนว่าเราต้องเปลี่ยนตัวบ้างแล้วมาซีโร่ ทำไมซีโร่มาเทียบสเกลกับ โมเดลตัวอื่นแล้วมันเตี้ยมากอู้ คลื่นดาบเสี้ยวประจันจากภาค เอ็กซ์ หก ใช่เปล่าวะ แต่มันโคตรเท่เลย แล้วก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับรอบแรกนะมันก็ยังเป็น เอ ไอ พื้นฐาน ก็เลยยังล้มได้อย่างง่ายดายสุดยอด เรามาดูตัวแปลกๆที่ไม่ค่อยคุ้นตากันอย่างเช่นเจ้าหมานี่น่าจะชื่อโอกามิหรือเปล่าไหนดูหน่อยสินี่ข้างล่าง เอาหมามาสู้กับคนเหรอวะไม่รู้สึกทารุณกรรมสัตว์ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ อ่าขึ้นเดนี่ฟินิกเวส เป็นทนาย ผมไม่คิดว่าทนายเนี่ยต้องสู้กับฮีโร่ได้ด้วยนะ แม่น่าสนใจจริงๆลองดู ตอนนี้เราเจอคู่ปรับที่มีนามว่าโนวาอ่าตำรวจอวกาศ เรามาดู combo ของโอกามิก่อนโอ้โหย เอ้ย นี่มันไม่กระจอกเลยนะเนี่ยโอ้ combo ดีมาก คือพุ่งพุ่งงับพุ่งหือโคตรดี แบบไม่ได้ตั้งตัวมามา อืมถ้าจับนี่ไม่รู้กดยังไงรู้สึกว่าต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วกดสี่เหลี่ยมมีการเปลี่ยนตัวกันเกิดขึ้นเว้ยเฮ้ยแต่เรายังก่อนเรายังได้อยู่ combo ของพี่หมานี่โคตรเจ๋ง อุ้ยเริ่มโดนสวนแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว มาทำให้ตายดีกว่า อู้หูย กี่ธาตุวะน่ะพี่หมาใกล้ตายแล้วลองเปลี่ยนตัวเป็นอ่า Rocket Raccoon ตัวนี้อุ้ย โอ้โหแม่งซอมบี้กัดแล้วตัวกูโคตรเตี้ยมึงกัดได้ยังไงวะเมื่อกี้โคตรงง และคูณนี่มันต้องนี่กว่าจะหาเจอท่ายิงมันเหมือนปืน blaster อะไรสักอย่างไม่ใช่ missile แต่ว่ายิงได้แค่นี้ก็โกงละ เปลี่ยนมาเป็นเอ้ยไม่ใช่นี่อยากเห็นทนายฟีนิกซ์ว่า skill เป็นยังไง <laughs> ลื่นใส่แม่งโอ้ skill เกาหัวจามใส่นี่คือ skill ของทนายหนุ่มผู้มีความสามารถ อืมแจกหมานี่มันมายุจังนี่นะมีท่าเรียกมายุจังมาชนด้วย เปี้ยง <laughs> ตายเลยแม่งเจอมายุจังเข้าไปทีนี้เหลือแต่โนว่าเจอกับประธานฟีนิกซ์ตำรวจอวกาศเจอกับทนายเว้ยมันสายคนละสายอาชีพเลยเนี่ยต้องเอามา fight กันอุ้ย โอ้โหกูโดนไฟดูดแป๊บนะคันหลัง โอเคมากันต่ออยากเห็นท่าไม้ตายของพ่อทนายแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเรากด อาร์ หนึ่ง เข้าไปมายุจังโอ้โห <laughs> เอามายุจังมาควงสว่านใส่เย็ดเด้ อืมเขาบอกนักกฎหมายที่ดีต้องศรัทธาในตัวคนจ้างลูกค้าแหละแม่คมคายดีเหลือเกิน เจอนี่หน่อยเป็นไร ว้าว ในเกมจำพวกต่อสู้นั้นจะมี combo หนึ่งที่ถือว่าเป็นเทคนิคในตำนานเลยคือการสไลด์ โดยผมไม่รู้หรอกว่าภูมิภาคอื่นเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมฝึกไอเนี่ยตอนประถมโอ้โหมือพองเป็นยองใหญ่โดยผมจะลอง combo นี้ด้วยตัวละครที่ชื่อว่า เอ็กซ์ ยี่สิบสาม อ่าร่างโคลนของวูฟเวอรีนกดไม่โดนสักทีละบ่เฮ้ยเออโอ้ยเป็นท่าแบบตะคุบแล้วก็บิดคอแล้วถ้าเป็นตัวสตรอมนี่โอ้โหโคตรโกงเลยจะเรียก Whirlwind แบบทั้ง map อะ ถ้ากดได้เรื่อยๆนี้แบบ เข้ามาไม่ได้แน่นอน แต่ก็จริงยังกดยากนะขนาดว่ารู้แล้วว่ากดยังไงเนี่ยโอ้ย เนี่ยกดรัวๆเลย เรามาดูทางด็อกเตอร์สเตรนกันบ้างนี่ เออ หาหมาเตี้ยไม่โดนแล้วกูจะยิงมันยังไงวะเนี่ย ถ้าโกงเนี่ยเสือกสูงไปชิบหายแม่งเปลี่ยนตัวแป๊บอ้าวฮ่า นั่นไงล่ะกดเปลี่ยนตัวทำไมได้ Doctor Strange กลับมาวะเนี่ยเอา Storm มาดิเออ เอา กูกดเปลี่ยนตัวไปหรือเปล่าวะเนี่ยเออทำให้ตายเลยแล้วกันจบ turn ไปเลย อืม นี่มัน Freezing Field ของ Crystal Maiden หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนั้นเกม .A นะไม่เกี่ยวกัน อ่าจบกันไปฮะกับ แมตช์นี้อืม ตอนนี้ผมคิดว่าผมได้ Dream Team ในฝันแล้วประกอบด้วย เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Trish จาก Devil May Cry แล้วก็ Jill Valentine นะ จาก Biohazard Resident Evil โอ้โห Deadpool แม่ง combo โหดมาก ตอนนี้เราน่าจะอยู่ใน stage ที่ สี่ ในโหมด Arcade ตัวละครจะเริ่มเก่งขึ้น เอ ไอ เนี่ยมันเริ่ม combo เป็นชุด แต่เราก็ยังไม่น้อยหน้า อืมโดน combo ของ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เข้าไปเนี่ย น่ากดท่าสไลด์ทันด้วยเว้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดานะเว้ย อืมแม่งรู้แล้วว่าเราเริ่มตีจากข้างล่างนี่กันล่างรอเลยนะ จัดเข้าไปดอกหนึ่ง ตามสันดานเกมพวกนี้ถ้าเราใช้ combo ไหนซ้ำๆอะ stage ต่อไปมันจะจำแล้วกันได้ แม่เราต้องใช้ combo ที่ผสมนั่นมัวแต่พูด อุ้ย ชิบหาย อือหือ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม กูจะตายแล้วทำให้ตายไปก่อน อืมไม่รู้ใครเป็นใครแล้วทีนี้เพิ่มความได้เปรียบ เลือดใกล้ๆกันแล้วเอาจิวมาเล่นกันตอนนี้ จะบอกว่าจิวยังไม่เคยลองเลยเอามาเล่นเฉยเพราะความสวย อุ้ยโอ้โหอัตตาคาฟูเคนหรือผัดเผ็ดพะโล้เป็ดนั่นเอง อุ้ย กูจะรอดไหมเนี่ย เอาเดี๋ยวเอาดันเต้มาแล้ว เราต้องเอาทริสมาสู้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดเลือกตัวไงยังงงอยู่เลยเนี่ย มา เออ แม่กว่าจะหาเจอมันปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง นี่เอง อุ้ย โอ้โห มึงตีผู้หญิงได้ลงไอชิบหาย ตัวนี้ฝึกมาบ้างต้อง set air combo เข้าไป อือหือ ตรงตามที่ฝึกไว้เลย ดีนะ เหลือนิดนึงดันเต้เอ้ย เหลือนิดนึงเท่านั้น อุ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โหมึงโดนท่าไม่ตายแล้วตอนนี้วะเนี่ย เฮ้อ กู น่าจะตายเองแล้วตอนนี้ ถ้าไม่รีบเปลี่ยนตัวนี่แย่แน่นอนเลย เอา เอ็กซ์ ยี่สิบสาม มาก่อน สาวกรงเล็บของเรานี่ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มึงจะการไปไหน อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเก่งกาจนะ เจอ air combo อ้าวไม่โดน ชิบหาย โอ้ปล่อยฮาโดเคนแล้วตอนนี้ เราต้องเรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ดันเต้ อย่าให้มันลงพื้น อย่าให้มันลงพื้น <laughs> โอ้เหลือนิดนึง เอาทิศมาเล่นดีกว่า ท่าสไลด์ของเจ๊แกนี่ อุ้ย อ้าว จะโชว์ทริสซะหน่อย แป๊บหนึ่งนะ อุ้ย เปลี่ยนทิศแป๊บหนึ่งอุ้ย กูจะโชว์ท่าสไลด์ นี่ โกงปะล่ะ <laughs> แม่งยิงสายฟ้าโคตรไกลอะ แล้วก็ชนะใสๆกับอู้เฮ้ยเฮ้ยอู้ อู้นมแม่เจ้าโอ้โห โอ้ขออีกรอบได้ไหมติดตาเลย เฮ้ยพอแล้วแค่นี้ทิชชู่หมดห้องแล้ว ตอนนี้เรามาถึง stage ต่อไป น่าจะยากขึ้น เรามาเจอกับตัวนี้ไม่คุ้นจริงๆแฮะแล้วก็มีเวอร์จินกับโกสต์ไรเดอร์อ่ะซัด combo เข้าไปก่อนตอนนี้ air combo ที่วาดฝันโอ้ยอีกนิดนึง สุดยอดโอ้น้ำตาแทบไหล มึงจะกาดหนักไปไหนวะเนี่ยเฮ้อ อุ้ยเวอร์จิล ทำกับพี่ได้ นะ combo จิลนี้แบบผสมไม่เป็นจริงอุ้ย โอ้โห มึงต่อยผู้หญิงลงขนาดนั้นเจ้าโกสต์ไรเดอร์มาดีส่วนทัน แล้ววันซิ่งการเข้าไปโดนเด้งอ่าถ้าสไลด์ของจิวนี่มีประโยชน์อยู่ซัดเข้าไปอีกทีอ้าวไม่โดนใคร น่ะนั่นไงเผลอบอกสันดานว่ากูกดมั่วอีกแล้วไปโดนสตาร์ทด้วย ก็จิวมันไม่เคยฝึก combo เนี่ยอุ้ยอืม get over here เป็นอืมสกอร์เปียนเหรอ โอ้ยโกสต์ไรเดอร์ว่ะรอบนี้ รู้สึกไอ้ตัวเนี้ยโกงโซ่มันไกล เราต้องอืมซัดเข้าไปดิแม่จะต่อ combo ได้อยู่แล้ว โอ้โหนั่นไงนั่นไงโซ่ บอกเลยอย่าให้มันมีชีวิตอยู่ ตั้งสมาธิแป๊บหนึ่ง เจอเข้าไปเอาละกูโกงบ้างละ มันกดยากเลยเนี่ยถึงกดถ้ากดอุ้ยทริสแม่งจะตายว่ะจับทำให้ตายไปก่อน skill duel กูต้องไม่ปล่อยให้โกสต์ไรเดอร์นี่อืม เหลือแต่เวอร์จิลละ จะแค่ไหนกันเชียวว่าเวอร์จิลเนี่ย โอ้โหอือหือ หลังๆนี่ เอ ไอ ไม่ combo โหดนั่นไง โอ้โหมึงต่อด้วยทำให้ตายเลยล่ะ อ่าพอแล้วโอ้โห เอ็กซ์ ยี่สิบสาม กูเปลี่ยนตัวแป๊บเอาทิศมากัน ให้ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ไปเด้งเลือดแป๊บเริ่มสิ้นหวังแล้วสิอืมขอไปก่อนเปิดก่อนได้เปรียบอุ้ยทริสก็จะตาย เหลือแต่ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม แล้ว นี่กูจะแพ้แมตช์นี้ใช่ป่ะ เอาดิ กูไม่กูไม่กล้าใช้ combo พิเศษแล้วกูรอ combo พื้นฐานส่วนอย่างเดียวเลย อยากกันให้มากมายได้ป่ะอืมยังมีหวัง ซัดไปหนึ่ง combo โอ้ยมึงจะกาดไปไหนเนี่ย ไอชิปอุ้ยไม่เอา ส่วน <laughs> กูเกือบไม่รอด โอ้แม่งโคตรเหนื่อยเลย ด่านต่อไปจะขนาดไหนวะเนี่ย อดดูนมเลยให้ตายสิ ผีขนมจีนผีขนมจีน combo หนักเข้าไปซัดต่อ น่าจะต่อทริสได้สักรอบ เรียบร้อย แหม่จิวนี่ก็น่ารักนะแต่ไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่แหม่เซ็งเลย อ่ะจบกันไปอีก stage หนึ่ง เฮ้ย ยิ่งอยู่ยิ่งยากจริงนะเนี่ยเอาอะ เฮ้ย กาแล็กตัสนี่ว่ะ เชี่ย Final Stage อ่ะ
What I do.
โอ้โหกูเจออะไรที่ไม่ควรเจออีกแล้วปกป้องโลกไว้อยู่ดีๆก็เสกร่างโคลนของด็อกเตอร์ดูมออกมาว่ะแล้วหลอดเลือดอยู่ทางขวาด้วย โคตรเยอะเลย คือเราต้องสู้กับอันนี้ให้จบใช่ไหมดูแล้วไม่น่ายากเท่าไหร่โอ้โห ทำไมรู้สึกว่ามันอุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัว มึงให้กูสู้กับสองตัว <laughs> ยิบหายแล้วโอ้โห พี่เล่นมุกนี้เลยเหรอ จับคอมโบเข้าไป โอ้โหแม่ง เหมือนเลือดมันใช้ด้วยกันด้วยนะ ชิบหายแล้วตอนนี้ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม จะตายแล้วขอให้มีเฟสเดียวใช่ไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไม่จบแค่นั้น โอ้ยตัวบักใหญ่เลยบักผ่าเอ้ย แล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ยโอ้ยอือหือหนึ่งดอกอืมดอกสองก็ต่อครึ่งหลอดละแค่นี้กูก็ครึ่งหลอดแล้วลูกอือ เตะได้แต่หัวนมเนี่ย โอ้ยจิวได้แค่อืมทำให้ตายได้เปรียบไปก่อนอู้หู มึงตบผู้หญิงแบบไม่คิดเลยเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ท่าอะไรวะเนี่ยอือหืออุ้ยโอ้โหครึ่งหลอดครึ่งหลอดเช่นกันค่ะ แล้วกูจะฆ่ามึงยังไงเนี่ยไม่ถึงครึ่งหลอดเลยโอ้ย ฮ่า <laughs> เอาอือหือหลบได้แล้วท่านี้หลบยังไงวะเนี่ยอืมโดนเข้าไปอีกดอกหนึ่ง เอื้อเอื้อ The เอ็กซ์ สามสิบสาม ตัวเดียวละ นะ อืมหลบทัน เข้ามาข้างในแล้วไม่โดนหรือเปล่าวะรู้สึกว่าไออนิเมะอุ้ยท่านี้อือหือ ท่านี้จะต้องกันน่าจะต้องกันด้วยการถอยหลังนั่นแหละแต่ว่าไอ้ท่าจับอะหรือว่ากูต้องโดนวะงงแป๊บอุ้ย เรียบร้อย สู้มาตั้งนานว่าแพ้ตอน final ตอน final แม่งโคตรยากเลยเออไอ้โลก็อืมแตกไปสัตว์โลก็แตกไปหัวร้อนละ เฮ้ย นายอยากจะยิ่งใหญ่ใช่ไหมล่ะกาแล็กตัสอ่ะดูดูความยิ่งใหญ่กูกูแย่งซีนอ่ะเดี๋ยวอืออือนะ โดนแย่งซีนกันได้ รู้ทางแล้วตอนนี้อุ้ยโหเต็มเต็มอุ้ยดีท่าดีนะท่านั้นไม่โดนอ่ะแกใช้ท่าอะไรก็ได้นอกจาก หรือว่ากดอันติแล้วมันจะ กูกดท่าไม้ตายหนีกูก็โดนอยู่ดีอ่ะชิบหาย แล้วมันหลบยังไงล่ะท่านั้นน่ะ เฮียใช้อีกแล้วทำอย่างอุ้ยกูแดดก็ไม่ได้ กระโดดหลบก็ไม่ถึงโอ้ยหลบบล็อกก่อนอ่าทำเท่าที่ทำได้แล้วกูตอนนี้ บวกเลยแล้วกันอันนี้กันได้อันนี้รู้อยู่ว่ากันยังไง แล้วโอ้โห นี่ขนาดนี่กดถอยหลังกันแล้วนะแต่กาแตกอะเหลือแต่จิลวาเลนไทน์ตัวเดียวละ จัดอันตีไปก่อนเลือดกู เฮ้ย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 อุ้ย อู้แม่ง He have no skill กูไม่เคยท่านี้มาก่อนเลยอยู่ดีๆก็ใช้เฉยเลย จะชนะไหมวันนี้ วันนี้จะชนะไหมโอ้หมอบได้ไหมอืมอุตส่าห์คิดหัวใสว่าหมอบน่าจะไม่โดนกูก็โดนอยู่ดีไอ้ห่าเอ้ยมึงนี่จะโกงไปแล้วนะเอาละกูบวกแล้วไม่รู้แล้วตอนนี้ต้องทำให้เลือดมันลดได้มากที่สุดบล็อกบล็อกก็ไม่ทัน เอ้ย โอ้มาอืม นมคริสนี้สะบัดบับบับบับเลย บล็อก เอาละกูหมดแรงแล้วตอนนี้ อ่ะ กูเปิด ulti หนีเห็นไหมเปิด ulti หนีก็ไม่ได้ อืมขี้หักในเฮ้ยแต่เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วว่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่ามาเห่อท่าใหม่ได้ป่ะทำอะไรวะทำอะไรอุ้ย โอ้อืม ใช้ใหญ่เลยนะมึงโอ้ย ไอ้ กูเกลียดมึงกาแล็กตัสไอ้ห่าไอ้มึงโดน ulti กูเข้าไป เอ้า เอ้าเอาชนะเหรอเอาชนะเฉย <laughs> กูชนะสักทีชิบหายอุ้ยแม่งหัวร้อน ขอบคุณมากเลยจิวนี่ขนาดไม่เคยเล่นจิวนะยังชนะได้แม่โคตรแจ่มอุ้ยมีเนื้อเรื่องด้วย อ้าวทำไมไปอยู่กับเบรดได้วะน่ะ Sister you don't know the half of it เอ๊ะแปลว่าอะไรวะ มันแปลว่าลูกครึ่งหรือแปลว่านี่คือยังไม่ถึงครึ่งของมันเลยอ้าวจบแล้วเหรอ อืม แต่กว่าจะจบได้นี่ลากเลือดเหมือนกัน มีอีกโหมดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเออมันเป็นโหมดเกี่ยวกับเราเล่นเป็นปกป้องสถานที่ของโลกไว้อะ แล้วก็ตรงนี้ผมเล่นมาถึงสี่ดาวแล้วยังไม่เคยเจอสี่ดาวแล้วก็โหมดนี้มี deck การ์ดต่างๆที่ให้ค่าในการต่อสู้แล้วด้วยนะผมไม่ได้ไปลงรายละเอียดมากหรอกเห็นมันเป็นการ์ด A ก็ใช้ไปมาดูกันซิว่าสี่ดาวมันจะยากขนาดไหนกันเชียวอืมเปิดมาก็โดน combo แล้ว อาจจะไม่เท่าไหร่ก็ได้อุ้ยโอ้โหมี Sentinel ด้วย เอออุ๊ โอ้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยด้วย อุ้ย โอ้มี Beautiful Joe กูเปิดแล้วอุ้ยมัน มัน cancel ulti ผมได้ด้วยเว้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้สี่ดาว สี่ดาวจริงๆ Storm เลือด ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย โอ้ยากยากโอ้ยากยากโอ้ไม่ไม่มีอารมณ์พากแล้วตอนนี้ จัด ulti ไป ทำไมลดน้อยอย่างนั้นอ่ะอืม นี่กูซัด combo ชุดที่มีแล้วนะเนี่ย อุ้ยเวอร์วิน โอ้โห ใน combo list มันไม่เห็นมีอะไรแบบนี้บอกอุ้ย อืมหืมกูเหลือตัวเดียวละเหลือแค่จิววาเลนไทน์ละ จิวสู้เขาลูกเอ้ย อืม ไอคอม บอกเลยว่าตัวนี้กดมั่วว้าว อู combo วิธีฟูโจไอหัวโตไอ้ ทำไมมึงเปิดทำไมตายรัวๆเลยล่ะ เฮ้อโอ้โหโหโห กูเหลือแค่นี้ละ ไอ้เหี้ยมึงเปิดอีกอ้าวว้าวดีมากเลย <laughs> กูจะทำให้มึงอย่างน้อยครึ่งหลอดแล้ววะ มา ซัดคอมโบไป เอ็งเจอทำไมตาย กูหมดหวังกับโหมดนี้จริงๆนะเนี่ย เอ็งโอ้ นั่น โอ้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  ความยากนี้ แม่งเอ้ย มึงไปเล่นกันเองเหอะ ไหว้จ้ะ